อันนี้ลำดับแรก
ค่ะ
พอถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องของการโหวตนายกแล้ว
อืมใช่
ทีนี้เรื่องของสวคุณจตุพรครับสวณวันนี้ผมว่ายี่สิบคนมั้งฮะที่ออกมาพูดว่าโหวตให้
คือ คือเรื่องที่ตำแหน่งที่เป็นความจริงได้มากที่สุดในขณะนี้
ครับ
ค่ะ
คือตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะ
อืม
ครับ
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไกลเกินฝันอยู่
ยังไม่รู้เมื่อไหร่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ทั้งสองพรรคเนี่ยเขาจะต้องเอาตำแหน่งนี้เพราะว่าตำแหน่งนี้ตกลงกันแล้วเนี่ยจะได้จริง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันจะไม่ได้จริง
เพราะว่าประธานสภาอยู่ในห้าร้อย
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะแต่พอนายกแล้วมีอีกสองร้อยห้าสิบสว
นะครับ มันต้องสามเจ็ดหก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงก็เห็นว่า ตำแหน่งนะครับที่จะเป็นจริงได้ตำแหน่งเดียว
ครับ
คือประธานสภาผู้แทนราษฎรและทำหน้าที่ประธานรัฐสภา
อ๋อ ก็ต้องเอาไว้ก่อน
เพราะตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันไม่มีวี่แวว คุณจะได้กี่เสียงก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเกินครึ่งมาเสียงเนี่ย ก็จะตั้งรัฐบาลไม่ได้มีค่าเท่ากับศูนย์
ครับครับ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าจะมีสวมาบ้างแต่เหมือนกับฝนชโลมใจ
ค่ะ
อืม
นะครับส่งดอกไม้ให้กำลังใจแต่รวบรวมให้ตายนี่นะครับก็ไม่มีวันจะได้หกสิบสามเสียงเพื่อที่จะไปบวกยังไงก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
ทำไมทำไมถึงถึงคิดว่าไม่ถึงคะคุณจะ
เพราะนี่นะครับแบบของรัฐธรรมนูญเขาออกแบบมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ดูการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับเดิมปริ่มน้ำ
ค่ะ
นะครับปริ่มอีกทางหนึ่งก็นับคะแนนใหม่ปัดเศษก็มาปริ่มอีกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับห่างกันสี่เสียงเนี่ยแต่ว่าเอาสองร้อยห้าสิบเนี่ยมาเทให้ถึงสองร้อยสี่สิบเก้าชนะก็ชนะขาด แต่ถ้าแพ้เขาจะไม่แพ้
ครับ
ก็ใช้สวงดออกเสียง
ครับ
ก็คือหมายความว่าคุณแพ้ให้ตายยังไงคุณต้องให้ได้มาเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกและคุณจะไม่แพ้เลย
ค่ะ
คุณจตุพรมองไปไม่ถึงแน่นอนสามเจ็ดหก
อืม
จะไปยังไงก็เกมมันออกบอกว่าถ้าชนะก็ชนะขาดถ้าแพ้ก็ไม่แพ้
ครับ ครับ
และนายกรัฐมนตรีก็รักษาการจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้ามีเท่านี้ก็รออายุของสวได้เนี่ยแต่ว่าต้องมาเจอด่านกกตเจอด่านศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะฟาดแท็กอะไรกันขนาดไหน
ยังยังมีอีกหลายด่าน
ถูกต้อง
และอย่างอาจารย์มองยังไงฮะเสียงสวฮะ
คืออยากให้มองในเชิงให้กำลังใจเขานิดนึง
ก็ก็ให้กำลังใจ
นะครับ นะฮะ
ก็มาวันละเสียงสองเสียงไง
อ่านะ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกไม่ถึงแน่นอน
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่ถึงเมื่อกี้คุณจตุพรบอก
คือแหม
อาจารย์ว่าถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง
มันยังอีกสองเดือนนะนะ
อีกสองเดือนเหรอคะ
ครับ
พออีกสองเดือนนี้อะไรอะไร
มันไม่ใช่เพิ่มวันละเสียงนะอาจารย์
เออมันก็ค่อยๆเพิ่มได้หรืออาจจะค่อยๆทำความเข้าใจได้
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยตราบใดก็ตามยังไม่ถึงวันลงคะแนนนะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องให้กำลังใจเขาล่ะนะในการที่จะทำยังไงให้ได้เสียงจากสวมา
ค่ะ
เพราะว่าการ ที่จะส่งเสริมให้พรรคการเมืองซึ่งได้คะแนนระดับหนึ่ง
ค่ะ
จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยมันเป็นหลักการสำคัญ
อืม
สวเนี่ยเป็นเรื่องของกรณีพิเศษ
ค่ะ
ที่ถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญในห้าปีแรกแค่นั้นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยคำถามคือก้าวไกลจะต้องเดินเกมอย่างไร
ค่ะ
อืม
นะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งเสียงของสว ผมก็บอกว่าหนึ่ง คุณก็ต้องไปทำความเข้าใจกับเขานะครับว่าคุณเนี่ยมีเจตนาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
คุณจะเข้ามาทำอะไรให้เกิดความเจริญแก่บ้านเมืองนะครับไม่เป็นปัญหาต่างๆอย่างไรบ้างให้เขาเกิดความรู้สึกไว้วางใจนะสำคัญที่สุดนะไว้วางใจนะแค่
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ไม่พอหรอกเขียนออกมาแล้วเนี่ยบางทีช็อกมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
อืม
ครับ
นะเพราะว่า เอ็ม โอ ยู หลายต่อหลายข้อเนี่ยรู้สึกมันจะไปรื้อเรื่องนู้นรื้อเรื่องนี้เต็มไปหมด และคนซึ่งเป็นราชการมาก่อนเนี่ยผมเรียกว่ารัฐราชการเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการสื่อสารการทำความเข้าใจการให้เห็นถึงว่าเขาเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นความหวังได้นะ
ค่ะ
ถ้าสวโหวตเนี่ยไม่เสียของหรอกนะครับอันนี้ผมว่ายังพอมีเวลานะ
อืม ครับ
อีกตั้งสองเดือน
คุณจตุพรบอกว่าวันละหนึ่งคนยังพอเลย
วันละหนึ่งคนสองคนยังพอไหว
ค่ะ
สองคนเลยฮะอาจารย์
นะครับ
สองคนไหวไหวไหม
บอกวันละคนสองคน
อ่านะ
คะซึ่งซึ่งอาจารย์ก็ยังมองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถที่จะมีความเป็นไปได้ในการรวบรวมเสียงสวถูกต้องไหมคะ
แต่ต้องเปลี่ยนวิธีการคิดนะเปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยนกลยุทธ์ในการดำเนินการคือขณะนี้เนี่ยเขาอิงประชาชน
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ใช้บอกว่าอิงประชาชนคือหมายความว่า
มวลชนนะ
มวลชน
ครับ
นะอะไรก็จะชี้แจงมวลชนเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็ให้มวลชนไปกดดันสวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพอย่างเมื่อวานเนี้ย
อืม ครับ
อืม
มีการชุมนุมหน้าสภา
ค่ะ
แล้วก็ดีไม่ดีนะถ้าว่ายังเดินในทางนี้เนี่ยเดี๋ยววันที่โหวตเนี่ยชุมนุมชุมนุมกันใหญ่เลย
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้นแนวทางแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสมนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะต้องมาขู่กันข่มขู่กันหรือว่าใช้เสียงจากภายนอกกดดันแนวทางที่ควรทำคือแนวทางจากการทำความเข้าใจจากภายในนั่นก็คือไปคุยไปสื่อสารนะครับก็ยังไปพบสภาอุตสาหกรรมได้
อืม
ยังไปพบประเทศต่างๆได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
พบ World Economic Forum ได้ ก็ไปพบกับสวสิครับ
แต่เห็นบอกว่าทีมเจรจาที่เข้าไปพูดคุยกับกับสวเห็นบอกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเนี่ยคุณพิธาว่าอย่างนั้นนะครับ
คืออย่าอย่าดำเนินการแบบทางลับจนกระทั่งไม่มีใครรู้เรื่อง
อืม
ค่ะ
นะนัดหมายเลยครับพรุ่งนี้นะครับพิธาจะไปขอเข้าพบประธานวุฒิสภา
เปิดเผยเลย ครับ
ไปคุยกันเลย
อืมอืม
นะเนี่ย เล่นฟอร์มนี้บ้าง
ค่ะ
ครับ
สินะครับคือให้เห็นว่าคุณมีความจริงใจ
ค่ะ
คุณมีความนอบน้อมคุณมีการอยากจะแสดงถึงความตั้งใจในการทำงาน
ค่ะ
อืม
นะครับไม่เล่นบทนี้บอกว่าเจรจาอยู่แล้วพูดคุยอยู่แล้วมีทีมที่ไปล็อบบี้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
นะฮะ
อืม
ซึ่งอาจารย์มองว่าถ้าเกิดเข้าไปคุยกับสว สว ท่านอยากคุยด้วยไหมคะ
ต้องคุยครับต้องคุยนะครับเอาง่ายๆเนี่ยสมมติผมนัดหมายนะถ้าผมเป็นพิธานะ
ค่ะ ค่ะ
นัดหมายอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตเข้าพบท่านประธานวุฒิสภา
ครับ
กับรองประธานวุฒิสภาขอนัดทานข้าวด้วยกันเอาอาหารฝรั่งเศสก็ได้ อะไรประมาณนี้นะนะครับมันก็จะเกิดบรรยากาศของการพูดคุยแล้วล่ะ
ก็จะผ่อนคลาย
นะ
อาจารย์มองว่าอย่างนั้น
แล้วท่านประธานแนะนำให้ผมไปคุยกับใครต่อไหม
ครับอืม
นะ เออมันมีประธานวิปไหม
ครับ
นะมีทีมประธานกรรมาธิการต่างๆไหม
อารมณ์เหมือนเหมือนขอคำแนะนำว่าแนวทางคุณจะทำยังไง
อืม ใช่ครับเดิน
ค่ะ
ครับ
สายเดินสายดีที่สุดครับ
ครับครับคุณจตุพร
แล้วก็ทุกอย่างผ่อนคลายมากขึ้น
เสริมอาจารย์ไหมฮะ
ปัญหาก็คือว่า ที่ไปคุยเนี่ยเขาตัดสินใจเองได้หรือไม่
อืม
โอ้ยอีกแล้ว
อย่าว่าแต่
<laughs> อาจารย์
อย่าว่าแต่สวเลย
คุณจตุพร
ครับ
ค่ะ
นะครับระดับหัวหน้าพรรคการเมืองก็ยังไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเองเลย
ครับ ครับ
นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นที่ตัวแทนของพรรคก้าวไกลไปเจรจาเนี่ยก็เป็นมัทุรสวาจา
ค่ะ
แต่คู่เจรจานั้น เราเชื่อหรือว่าเขาสามารถตัดสินใจเองได้
แล้วใครตัดสินใจอะฮะ
ผมแนะนำว่าให้ไปคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้โห
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไอ้นั่นแหละถูกคนที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
เขาข้างน้อยนะฮะเสียงข้างน้อยนะฮะ
เขาเขาเขาไม่
ไม่ใช่คุยเรื่องสวไม่ได้คุย
เขาไม่คบลุงอ่ะ
ก็นี่ไง
เออเพราะเขาบอกไม่เอาลุง
ก็คือหมายความว่าไม่ได้คุยเรื่องคะแนนเสียง
อ่า
ครับ
ค่ะ
ของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้คุยเสียงเรื่องพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
แต่ถ้าคุยกับสวเนี่ยไปคุยกับสวแต่ละคนเขาตัดสินใจเองได้อะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าตอนโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยสองร้อยห้าสิบเขาโหวตให้ถึงสองร้อย
สองสี่เก้า
สี่สิบเก้า
สองร้อยสี่สิบเก้าคนเดียวเนี่ยไม่ได้ไปโหวตนะครับให้กับคนอื่นงดออกเสียงนะครับรักษามารยาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมยกตัวอย่างนี้เพื่อเป็นการเปรียบเปรยว่า
อืม
อย่างไรก็ตามไปคุยคุยได้
ครับ
แต่ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน
อืม
นะครับเพราะว่าเขาตัดสินใจอะไรเองไม่ได้คุยได้นะครับการตัดสินใจก็เป็นคนละเรื่องเช่นเดียวกับซีกพรรคการเมืองก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับไอ้คนที่คุยคนที่มาอธิบายกับคนตัดสินใจก็กลายเป็นคนละคน
ค่ะ
อืม
เราอยู่ในสภาพแบบนี้
ครับ
นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงผมก็อยากให้กำลังใจแบบท่านอาจารย์ให้กำลังใจคุณพิธาเนี่ย
ครับ อ่า
ครับ
อืม
ผมก็ให้กำลังใจแต่ว่าผมก็ต้องบอกความจริงเหมือนกันว่า
มันยากจริงๆอ่ะ
มันยากจริงๆ
อืม
เอานะ
นะครับนี่ด่านนี้เนี่ยเหนื่อยอยู่แล้วนะครับมาด่านคุณสมบัติยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับเสริมไหมฮะ
คือก็ต้องบอกผมก็โลกสวยอะนะก็ต้องพยายามคิดว่าสวแต่ละท่านเนี่ยท่านก็เป็นคนที่มีคุณวุฒิ
ครับ
นะฮะถือว่าเป็นคนซึ่งเป็นตัวของตัวเองในระดับหนึ่งละ นะฮะอาจจะมีส่วนหนึ่งนะที่อาจจะมาจากการแต่งตั้งติฉินนินทานะครับว่าอ๋อคสช.แต่งตั้งมานะครับอย่างนั้นก็ต้องตอบแทนบุญคุณ
ครับ
กับทางฝั่งนั้นนะครับผมคิดว่าณวันนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะณวันนี้เนี่ยท่านเหลือเวลาอีกอย่างเก่งก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนท่านก็จะพ้นการเป็นตำแหน่งสวแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนี่บุญคุณไม่มีต่อกันนะเป็นเรื่องของการที่ว่าจะทำอะไรให้กับประเทศชาติดีที่สุดเพื่อเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกเพื่อว่าเมื่อพ้นท่านท่านพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยคนก็จะรู้สึกชื่นชมท่าน
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังพอคุยได้นะ
ครับ
ผมยังอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์
เมื่อกี้ดู
เออ
หน้าคุณหมอพรทิพย์
ค่ะ
เออ
คุณหมอพรทิพย์นี่เป็นสวคนแรกๆ
เออ
ที่พยายามจะเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ครับ
หลังจากนั้น จี ที สองร้อยก็ลอยมา และจนกระทั่งปัจจุบันท่านก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
เลิกเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
ชัดเจนด้วยนะฮะ
ก็ก็ชัดเจนนี่ก็เป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว
ครับทีนี้เรื่องสวเนี่ยผ่านได้ไม่ได้ณวันนี้ที่เห็นความเคลื่อนไหวมาประมาณสักเกือบเกือบสองสัปดาห์เนี่ยอาจารย์ให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะที่จะผ่านไปได้
ครับ เอ่อวันนี้เนี่ยผมยังคิดว่าสัญญาณยังไม่ดี
อืม
ใช้ประโยคนี้แล้วกันนะ
ครับ
สัญญาณยังเป็นลบกันแล้วกันนะครับ
เป็นลบอะฮะ
ยังเป็นลบอยู่แต่ผมถึงบอกว่ามีอีกตั้งสองเดือน
อืม
ยังมีเวลาในการที่ไปพูดคุย
ก็ปรับแนวทางซะ
นะฮะในการที่จะทำให้เขาเกิดความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ไว้วางใจ
ครับ
นะสำคัญที่สุดคือไว้วางใจ จะยกประเทศให้กับคนกลุ่มนี้บริหาร
อืมอืม
ไว้วางใจว่าเขาจะทำประเทศให้ได้ดีที่สุด
ครับ
นะครับไม่ได้ยกแล้วไปทำให้เกิดความเสียหาย
ครับ
แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวทำได้ไหมถ้าทำได้ผมคิดว่าน่าจะมีเสียงสวที่จะเอ่อมาช่วยโหวตมากขึ้นครับ
อืม ก็ผ่านได้ ครับคุณจตุพรให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
คือไอ้ที่น่ากลัวก็คืออย่างนี้ มันมีคำสองคำก็คือว่ามืดจนมองไม่เห็น
ค่ะ
กับสว่างจนมองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าหันซ้ายแจ้งขวาแจ้งก็คือสว่างไปหมด
ครับ
ไอ้สว่างจนมองไม่เห็นมันน่ากลัวกว่ามืดจนมองไม่เห็นนะ
ครับ
เพราะมืดเป็นมองไม่เห็นมันยังยังคลำยังนู่นยังนี่ยังยังยังพอที่จะคิดกันได้บ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
ค่ะ
ในหกสิบวันนี้เนี่ยถ้ายังคิดสูตรเดิมคิดแบบเดิมเนี่ย
อืม
คุณจะไปเจรจาให้เขาเปลี่ยนใจอย่างไร
ไม่มีทาง
อืม
เพราะว่าหัวใจไม่ได้อยู่กับเขา
คุณจตุพรมองเหมือนอาจารย์แล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องเปลี่ยนแนวทางแล้วนะ
ใช่ต้องเปลี่ยนแนวทาง
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ถูกไหมฮะ
หลักที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่า ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับไอ้ที่ทำนะไม่มีทางสำเร็จอะแต่เอาความสบายใจได้
อืม
นะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นต้องคิดเผื่อไว้เลย
ครับ
นะครับแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอย่างไร
ค่ะ
อืม
ต้องมีไว้หมด
นะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าจะตั้งรัฐบาลได้มีทิศทางในทางที่ดี
อืม
ไอ้ไอ้นี่หลอกตัวเองนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะข้อเท็จจริงมันไม่ปรากฏอย่างนั้น
อืม
ครับ
ต้องบอกทั้งสองท่านตอนนี้นะคะ ว่าเราจัดรายการกันเนี่ยไม่ได้มีคุณผู้ชมชมแค่ผ่านทางช่อง ยี่สิบเก้า เท่านั้นในออนไลน์ คุณผู้ชมก็ทักทายเข้ามาเหมือนกันนะคะ หลายท่านก็บอกว่า โอ้โห ทางฝั่งเนี้ยสู้ครับต้องสู้ พอหลังจากฟังอาจารย์พอฟังคุณจตุพรเสร็จปั๊บดูหนักใจขึ้นมาทันที <laughs> ปัญหามันเยอะไปหมดเลยค่ะคุณจตุพรทีนี้